พี่น้องคะสวัสดีเด้อค่ะพี่น้องคะสวัสดีเด้อจ้า เด็กน้อยนอนแล้วพี่น้องคะเอาลูกเขานอนเรียบร้อยแล้วเนาะ รักษาจากไหนก่อน <coughs> แล้วที่นี่ก็ จะเปิดอันนี้พร้อมกันไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันเป็นจังใดก็สิเฮ็ดตามอันนี้ ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ได้พินเนาะจ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ตื่นเต้นพี่น้อง ทำไมมันถึงตื่นเต้นแบบนี้ กับบลูเนาะ ว่าอะไรเอ่ยอยู่ข้างใน ว่ามันเป็นจังไดครั้งแรกในชีวิตก็สิได้เบิ่งแล้วล่ะพี่น้อง ทาดาดาแม่ต่ายเปิดแล้วเด้อ อ่านซะก่อน อันนี้ก็จะเป็นเป็นพินเนาะจ้ะเนาะเขาก็จะให้เราไปกรอกเนาะจ้ะ โอเค หลังจากนั้นก็ คงจะเรียบร้อยเนาะจ้ะเขาไป confirm เขียน PIN ลงอหย่างจังซี่เนาะจ้ะเนาะ พอได้ PIN แล้วก็ดีใจมากค่ะ ดีใจมากๆค่ะ ดีใจจักสิว่าจังใดพี่น้องดีใจจนแบบ จนแบบ มีความสุขที่ได้รับแผ่นนี้จากพี่น้องค่ะแล้วก็พี่น้องก็เป็น หนึ่งในส่วนนี้พร้อมเนาะจ้ะเนาะ แม่ต่ายก็พูดจากใจขอบคุณมากๆขอบคุณอีหลีเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆก็สิเก็บไว้ให้ดีแล้วก็จะเข้าไปกรอกเนาะจ้ะ เราได้พินแล้วก็ทุกอย่างก็คงจะโอเคต่อไปก็ทำไปเรื่อยๆตามที่เราเคยทำมาเนาะจ้ะเนาะ ก็แม่ต่ายก็ ขอจบคลิปซ้ำนี้มา <laughs> มาเปิดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเราก็เปิดพร้อมกันกับท่านผู้ชมนำเด้อจ้ะเด้อโอเคค่ะพี่น้องค่ะแม่ต่ายก็สิไปแล้วเนาะบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะ